อ่ะสวัสดีนะครับ อ้าวพี่เจ๋งคลองสามสวัสดีครับ หนองคายวันนี้ก็เริ่มหน้าหนาวแล้วนะครับฝนปลายฝนต้นหนาวนะครับอ่าฝนตกเมื่อวานวันนี้ก็ อึมครึมมาหน่อยนึงนะครับอากาศเริ่มเย็นนะครับลมเริ่มเย็น อ่า ลูกบ่อลูกกระชังโทรมานะครับบอกตอนนี้ของเขาเริ่มปลาเริ่มไม่กินอาหารแล้วนะครับแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ไม่กินอาหารแล้วนะครับ อ่ากินอาหารน้อยแล้วนะครับ อ่า ที่อื่นเป็นยังไงบ้างครับอ่าอัตราการกินอาหารเป็นยังไงบ้างครับ หน้าหนาวปลากำลังจะราคาดีแล้วนะครับเพราะว่าปลากินอาหารน้อยโตช้านะครับ อ่าของเราใช้เครื่องออกซิเจนตีด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ อ่าเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ ในน้ำจะอุณหภูมิจะเย็นกว่าข้างบนนะครับ อ่าสมมุติว่าข้างบนสามสิบนะครับในน้ำก็จะประมาณ ยี่สิบเจ็ดไม่ใช่อ่าประมาณ ถ้าข้างบนสามสิบในน้ำก็จะประมาณ ยี่สิบสี่ครับอ่ายี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ประมาณนี้นะครับจะดิฟกันหน่อยนะครับ ในน้ำจะเย็นกว่าฉะนั้นคือในเมื่อถ้าข้างบน ร้อนกว่าเราควรตีน้ำให้อุณหภูมิเข้าไปมิกซ์ผสมกันในน้ำนะครับ อ่า อุณหภูมิข้างบนกับอุณหภูมิในน้ำต่างกันนะครับ แต่ถ้าลมมีลมนะครับถ้าพี่ปิดผิวหน้าน้ำได้นะครับ เป็นบ่อปิดผิวหน้าน้ำได้ไม่ให้ลมผ่านเข้าไปก็จะรักษาอุณหภูมิได้นะครับ สวัสดีนะครับ ที่อื่นหนาวกันหรือยังครับ อ่าหนองคายเริ่มเย็นๆแล้ว อ่า ตอนนี้หลายท่านได้ซื้ออ่า โปรตีนน้ำไปทดลองนะครับโอเคผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วพี่ไม่ต้องถ้ามันสองแบบนะครับถ้าพี่ แค่ต้องการให้มันกินอาหารดีนะครับ อาหารพี่โปรตีนเยอะอยู่แล้วนะครับแค่เราเพิ่มความคาวเข้าไปนะครับ อ่าปลาดุกเนี่ยใช้เรดาร์โดยใช้หนวดหาอาหารนะครับพี่ อ่าสมมุติว่ามืดๆพี่ให้อาหารไปมันก็ขึ้นกินนะครับมันมองเห็นได้ยังไงมันใช้เรดาร์นะครับมันรู้ว่ากลิ่นคาวมีอาหารอยู่มันกินนะครับ อ่าพี่แค่ใช้ฟอกกี้นะครับอ่าโปรตีนน้ำหนึ่งส่วนนะครับ อ่าโปรตีนน้ำหนึ่งส่วนน้ำอีกหนึ่งส่วนนะครับฉีดนะครับ ฉีดเข้าไปนะครับฟอกกี้ฉีดก็คือที่ฉีดผ้านะครับภาษาบ้านๆเราใช้ที่ที่ฉีดผ้า ฉีดนะครับอ่าไม่เปลืองพี่ไม่เปลือง ฉีดให้พอเป็นไดไอนะครับ ใส่ อ่า เขาเรียกว่าใส่กับอาหารแล้วก็ ใส่ให้ปลากิน อ่ามันจะคาวดีมากนะครับลองดูนะครับแต่ถ้าใครไม่ลองไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อนะครับ อ่า ตอนนี้คนที่สั่งไปก็เขากำลังลองอยู่นะครับ อืม ของเราใช้แล้วดีครับได้ผลดี อ่า เดี๋ยว เบิร์ดได้เบิร์ด อันนี้ใส่น้ำเสร็จแล้วใช่ป่ะ เอาอาหารมาใส่ให้หน่อยดิ เอาอาหารมาใส่บ่อนี้ให้หน่อย อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ พี่ล็อกเกอร์นะครับของผมทำไมกินไม่ดีขึ้นครับผมตามพี่ออยบอกแต่ผมเลี้ยงแบบพอเพียงใส่เกลือใส่วิตามิน น้ำมะนาวผมไม่ได้บอกให้ใส่น้ำมะนาวนะพี่ ค่า พี เอช เจ็ดจุดห้า ตลอดใช่เพราะด้วยอุณหภูมิครับอ่าพี่ได้ลองไอ้นี่ได้ยังครับพี่ได้ลองอ่า นี่ยังกินดีเหมือนเดิมครับพี่ อ่า จวดเหมือนเดิมนะครับ อ่า มาแล้วนั่นนะ อ่ามันวิ่งไต่มานะครับ <coughs> ค่า พี เอช นะครับ ค่า พี เอช โอเค เจ็ดจุดห้า ผ่านอยู่นะครับ อ่าแต่ตอนนี้ด้วยอุณหภูมิมันต่ำลงนะครับหรือว่าด้วย อ่าเขาเรียกว่าอากาศนะครับอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับอ่าในช่วงเปลี่ยนถ่ายอากาศ พี่จะต้อง ถ้ามันเย็นลงเนี่ย อ่าเมตาบอลิซึมมันไม่ทำงานนะครับมันทำงานช้าเพราะเขาเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ อ่า เรากระตุ้นโดยการที่ให้มันกลิ่นคาวเยอะหน่อยนะครับพี่ลอง หาอะไรที่มันกลิ่นคาวๆนะครับอ่า ลองดูครับ อ่าเกลือมันเป็นวิตามินแร่ธาตุนะครับเป็นแร่ธาตุเป็นให้มันสดชื่นขึ้นนะครับแต่เรื่องการกินเนี่ยผมมองว่ามันเป็น อ่า สิ่งดึงดูดดีกว่าอ่ามันต้องมีความคาวให้ดึงดูด การวัดมันมีเครื่อง test kit ครับพี่หาซื้อได้ตาม Lazada นะครับอ่า test kit วัดค่าน้ำมีหมดนะครับ Lazada มีนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากไป Lazada นะครับก็ซื้อได้ ในเพจนะครับ อ่า ซื้อได้ในเพจนะครับ อ่านดีๆพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ของผมทำไมไม่กินดีขึ้นครับผมตามตามที่พี่ออยบอกแต่ผมเลี้ยงแบบพอเพียงครับใส่เกลือให้วิตามินน้ำมะนาว ใส่เกลือ ให้วิตามินน้ำมะนาว ทำค่า พี เอช เจ็ดจุดห้า ตลอด อ่านดีๆครับเลี้ยงแบบพอเพียงคืออะไรพี่เลี้ยงน้อยใช่ไหม มันกินไม่ดีเพราะว่าอะไรพี่ ผมงงว่ะ คือตอนนี้อากาศมันเย็นพี่ ปลาใครก็ไม่กินทั้งนั้นแหละพี่อยู่ที่ไหนนะพี่ล็อกเกอร์เนี่ย มันกินดีขึ้นครับ อ๋อมันกินดีขึ้นเหรอ อ๋อมันกินดีขึ้นอ๋อโอเค แต่น้ำมะนาวพี่ไม่ต้องใส่น้ำมะนาวเข้าไปนะครับอ่า ผมมองว่าโอเคคืออย่างนี้เดี๋ยวผมต้องเรียนเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่า คือโดยปกติแล้วเนี่ยทั้งคนทั้งสัตว์นะครับแต่สัตว์เนี่ยสัตว์เลือดเย็นเนี่ยนะครับ คือเวลาเขาผสม ตัวแร่ธาตุหรือผสมยาอะไรเข้าไปนะนะครับมันจะมีเป็นมันจะเป็นสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าสื่อสื่อนำพานะครับสื่อนำพาเพื่อที่จะ ให้นะครับสัตว์พวกนี้ย่อยได้ง่ายขึ้นแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะดูดซึมนะครับช่วยนำสื่อนำพาในการดูดซึมนะครับ อ่าพี่ไม่ต้องเอาส้มไปบดหรือว่าเอามะนาวไปบีบนะไม่ต้องพี่ พี่ซื้อวิตามินนะครับผมว่าง่ายสุดแล้วนะครับแล้วความเข้มข้นหรือว่า ความต้องการมันเพียงพอพี่ อ่าพี่ล็อกเกอร์เอาเอาจริงๆนะคือ พี่ไม่ต้องซื้อของผมก็ได้นะ แต่นี่ผมให้ความรู้เดี๋ยวหาว่าหลายคนหาว่าผมขายของพี่ไม่ต้องซื้อของผมนะ แต่ผมจะบอกให้ว่าถ้าพี่นะครับ ใช้ในเขาเรียกว่าวิตามินในในที่เขาผลิตมาเพื่อสัตว์น้ำมันจะตอบโจทย์ทันทีนะครับพี่ล็อกเกอร์ มันจะตอบโจทย์ทันทีแล้วพี่ไม่ต้องไปเหนื่อย อ่า พี่ไม่ต้องไปเหนื่อยในการ ไปบีบมะนาวหรือว่าอะไรแบบเนี้ยแล้วคือคุณค่าอาหารหรือว่ามันจะได้ครบถ้วนพี่นะครับ อ่ามันจะได้ครบมากกว่า อ่าของ ซี พี ก็มีนะครับอ่าของ Advance นะครับของบริษัท Advance อ่า พวกนี้มันจะมีสื่อนำนะครับสื่อนำเพื่อ การดูดซึมที่ดีขึ้นนะครับ อ่า มันจะดีกว่าพี่ แล้วอย่างสมมุติว่าอ่า อย่างกินข้าวอ่าเขาก็จะมีน้ำมันปลาหมึกนะครับน้ำมันปลาหมึกเนี่ยบางทีคือไม่ได้ให้โปรตีนมากนะครับอ่า หลายคนใช้น้ำมันปลาหมึกบ้างนะครับหรือว่าใช้พวกอ่า อ่าปลาทูนึ่งบ้างพอ พอปลาทูนึ่งมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโปรตีนที่โดนโดนความร้อนเนี่ยมันก็ลดน้อยลงนะครับแต่ของเราเป็นโปรตีนน้ำสกัดเย็นสกัดเย็นก็คือ สกัดด้วยความเย็นนะครับอ่าบีบอัด นะครับให้เกิดน้ำมันออกมาโดยที่ไม่ผ่านความร้อนนะครับฉะนั้นคือโปรตีนมันก็จะค่อนข้างเพียวนิดนึง ขี้ปลากี่วันดูดออกนะครับอ่าโอเคถ้าสมมติว่าพี่เลี้ยงแบบฟอกนะครับ พี่มันจะเป็นตะกอนพี่อ่าพี่ดูตะกอนถ้าน้ำขุ่นมากนะครับอ่าวิธีการทำตะกอนผมเคย เคยทำให้ดูในใน Liveสดนะครับ อ่าเอาขวดน้ำ อ่าหนึ่งลิตรก็ได้ขวดเขาเรียกว่าขวดโค้กอย่างเงี้ยครับ เอาให้เต็มแล้วคว่ำลงนะปิดฝาแล้วคว่ำลง ตั้งไว้สิบห้านาทีมันจะตกตะกอนนะครับ อ่าตะกอนจะต้องไม่มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าถ้าเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ต้องถ่ายตะกอนออกนะครับถ่ายน้ำออกบ้างครับ อ่าตอนนี้ถ้าอากาศหนาวนะครับอากาศเริ่มเปลี่ยนอากาศเริ่มเย็นเนี่ย คือตอนนี้หนองคายตอนนี้อากาศเย็นนะครับตอนกลางคืนยี่สิบสามนะครับเมื่อคืนเนี่ย อ่ายี่สิบสอง ยี่สิบสามนะเมื่อคืน อ่าตอนนี้ก็ลมยังเย็นอยู่เลยอ่ะ เออ อ่าลองถามลูกน้องดูเนาะว่าวันนี้อากาศเย็นไหมอากาศเย็นมากวันนี้เริ่มเย็นป่ะ อ่าเริ่มเย็นแล้ว ตอนเช้าเย็นป่ะ อ่า อันนี้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ รถปูนมาช่วงบ่ายอ่ะพ่อ อ่าโอเคมีอะไรจะถามไหมครับ อ่าถามได้นะครับ อ่า อันนี้ปลาสองหมื่นสี่ เดี๋ยวตอนเย็นลองไปกวาดบ่อไอ้นี่ออกให้หมดนะ ปลาบ่อเล็ก เออ ปลาบ่อ นี่ เต็มเอียด อ้าวนี่ปลาเล็กเหรอ
ที่นั่นแหละที่ลากมา
อ๋อที่ลากมา เอาไปใส่ไหนอ่ะ อ๋อเลี้ยงไว้ในนี้เหรอ ลากมาได้เยอะป่ะ กี่ร้อยโล อ๋อสี่ร้อยโล ตาข่ายสั่งซื้อจากที่ไหน พี่สามารถให้ชาวบ้านเย็บให้เลยพี่ ซื้อไปให้แล้วเขาเขาเย็บให้ อ่าสวัสดีครับ พี่ฟาร์มเท่าแก่น้อย อ่า ให้ชาวบ้านเย็บให้เลยครับพี่ เดี๋ยวถ้าสั่งซื้อที่ผมผมขายอีกอ่าหาว่าเราขายของอีกแก ตอนนี้ขายปลาก็ยังไม่ทันแล้วเนี่ย ฮะ เออเดี๋ยวได้ขายตะข่ายกันอีกละบานนี่ เออ หล่อลื่นนะครับระวัง ถ่ายน้ำบ่อยดีไหมครับ อ่าหรือต้องรอปลาไม่กินอาหารสิบห้าวัน อ๋อไม่ได้พี่อย่ารอให้ปลาไม่กินอาหารโอเค การเปลี่ยนถ่ายน้ำของเรานะครับเราจะวัดค่าแอมโมเนียนะครับ ถ้าค่าแอมโมเนียเกินห้านะครับปลามันจะกินไม่ดีพอปลากินไม่ดีปั๊บเราเลี้ยงในเชิงพาณิชย์เพื่อที่จะให้มันโตเร็วนะครับอ่าเราจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับเพื่อให้ค่าแอมโมเนียอยู่ที่ศูนย์หรือหนึ่ง สองโอเคที่พอรับได้นะครับแต่ถ้าเกินห้าปลามันจะกินไม่ดีนะครับพอกินไม่ดีมันโตช้าพอโตช้าปั๊บ ปลามันออกช้า fixed cost มันก็จะ run มานะ fixed cost คืออะไรบ้างหนึ่งเดือนผมจ่ายค่าแรงงานหนึ่งเดือนผมจ่ายค่าไฟหนึ่งเดือนผมจ่ายค่านู่นค่านี่ในหนึ่งเดือน fixed cost ที่จะต้องจ่ายนะครับ อ่าแต่ถ้าหนึ่งเดือนพี่เลี้ยงปลาแล้วปลาโตเร็วออกได้เร็วนะครับอ่าพี่ก็จะประหยัด ค่า fixed cost ไปจำนวนมันก็เพิ่มขึ้นกำไรก็เพิ่มขึ้นเข้าใจไหมครับ อ่า นั่นแหละครับ คือผมบอกแล้วว่าการทำธุรกิจนะครับอ่าเรามาทำในเชิงพาณิชย์นะครับความละเอียดไม่พอนะครับขอเพิ่มเป็นความละเมียดนะครับพี่ ถ้าพี่ไม่เข้าใจในเรื่องคำว่าละเมียดนะครับอ่าลองไปศึกษาอ่านดูนะครับว่าคำว่าละเมียดคืออะไรนะครับมันมากกว่าคำว่าละเอียดนะครับอ่า ละเอียดแล้วยังโอเคนะครับแต่พี่ต้องใส่ detail เพื่อละเมียดให้เข้าไปอีกนะครับ อ่า ฉะนั้นคือเราจะต้องวัดค่าน้ำนะครับสิ่งที่เลี้ยงแบบนี้ถ้าพี่เลี้ยงแบบนี้สิ่งที่จะต้องมีนะครับวัดค่าอุณหภูมินะครับพี่ไปซื้อได้เลยนะครับอย่าให้ผมมาต้องขายอีกนะครับ อ่าเธอ พี่ไปซื้อได้เลยนะครับตามร้านเครื่องเขียนนะครับหกสิบบาทแบบยาวนะครับอ่าหกสิบบาทแบบยาว เครื่องวัดค่าแอมโมเนียคือค่าขี้ปลานะครับค่าแอมโมเนียคืออะไรถ้ายังไม่รู้คือค่าขี้ปลาค่าของเสียนะครับ อ่าถ้าพี่ใช้วัดน้ำขี้หมูพี่เลี้ยงหมูก็อ่าค่าขี้หมู นะครับถ้าพี่เลี้ยงไก่ก็ค่าขี้ไก่นะครับอ่าวัดค่าขี้ปลาขี้ไก่ ขี้หมูนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งค่า พี เอช นะครับ ค่า พี เอช ที่เหมาะที่สุดในการเลี้ยงปลา อย่างอื่นผมไม่รู้นะครับ ถ้าค่า พี เอช ที่เหมาะสำหรับการเลี้ยงปลานะครับ อ่าคืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ไม่เกินนะครับ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดเก้า ได้เกินได้ แต่ไม่เกินแปดนะครับอ่า โอเคมีค่าอะไรอีกอ่าค่า พี เอช นะครับค่าแอมโมเนียนะครับ อ่าอุณหภูมิที่วัดอุณหภูมินะครับอ่า ค่าออกซิเจนถ้ามีก็ดีนะครับถ้าพี่จะ advance ขึ้นมาหน่อยคือค่าออกซิเจนนะครับค่าออกซิเจนนะครับก็คือจะต้องอยู่ที่แปดนะครับถ้าพี่ทำ biofloc นะครับ อ่าแปดบวกบวกครับ อ่าแล้วมีค่าอะไรอีกค่าวัดความเค็มนะครับอ่าถ้าพี่อ่า พี่จะใช้เกลือนะครับอ่าค่าวัดความเค็มนะครับ ชอบคำว่าละเมียด มากครับจริงที่สุดอ่านี่ พี่ก้านะครับพี่ก้า แกเลี้ยงอยู่แกลองเลี้ยงนะครับอ่าลองถามคนลองเลี้ยงได้นะครับละเอียดไม่พอนะผมบอกให้ เพราะนะวันนี้พี่มาทำในเชิงพาณิชย์นะครับ อ่าผมเคยเลี้ยงปลานะครับจากปลาหนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งสองสองนิ้วเนี่ยแหละ อ่าจนมาทั้งจับขายจนกระทั่งจับขายเนี่ยแปดสิบสี่วันนะครับ แปดสิบสี่วันแต่ที่ผมการันตี backup ให้คือเก้าสิบห้าวันนะครับ อ่าเก้าสิบห้าวันลองถามน้องนะครับ นายทองเอกนะครับปลาดุกนายทองเอกนครศรีธรรมราชนะครับเขาเลี้ยงอยู่นะครับ อ่าลองดูนะครับลองดูลองถามดูลองเข้าไป follow เขาดูนะครับ อ่า พี่บ่อดินน้ำดำทำยังไงนะครับอ่าพี่บ่อดินน้ำดำทำยังไง เดี๋ยวพอผมบอกว่าให้ใส่จุลินทรีย์เติมอากาศเข้าไปให้ใส่จุลินทรีย์หาว่าผมขายจุลินทรีย์อีกนะครับ อ่าแต่ถ้าพี่ลองอยากลองลองดูนะครับซื้อจุลินทรีย์ฉลากแดงนะครับสั่งได้นะครับ หนึ่งไร่หนึ่งซองนะครับสั่งได้ถ้าพี่ลองสั่งดูลองใช้ดูแล้วพี่จะรู้ความเปลี่ยนแปลงนะครับ พี่จะทำแบบเดิมแล้วให้ผลลัพธ์มันเปลี่ยนนี้คือคนบ้านะครับ แต่ถ้าพี่เปลี่ยนวิธีทำเพื่ออยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆนะครับก็ลองดูครับ เข้าใจตรงนั้นกันนะครับอ่าพอดีไม่รู้มีใครโทรมาเมื่อกี้พี่บิ๊กโทรมานะครับเขาอยากอาจจะไม่รู้ว่าผมไลฟ์อยู่นะครับ อ่าพี่บิ๊กจาก อ่าร้อยเอ็ดนะครับโทรมาสามสี่รอบ อ้าวมีอะไรไหมครับอ่าหน้าหนาว ถ้าพี่อยากให้ปลากินดีขึ้นนะครับ เอาโปรตีนน้ำนะครับโปรตีนน้ำปลาดุกหนองคายแค่ฉีดสเปรย์นะครับฉีดสเปรย์คลุกกับอาหารก็ได้นะครับ เพื่อที่ให้มีกลิ่นคาวแล้วหว่านไปปลาจะกินดีเหมือนเดิมนะครับหรือกินดีขึ้นนะครับ อ่า มันอยู่ที่ภาวะน้ำเย็นพี่ด้วยนะครับอ่าปลาจะกินดีขึ้นสองนะครับถ้าพี่ซื้ออาหารโปรตีนต่ำราคาต่ำมาเช่นกระสอบละสามร้อยนะครับ อ่าโปรตีนมันจะต่ำโปรตีนต่ำเนี่ยโปรตีนเท่าไหร่โปรตีนมันสิบกว่าสิบห้าอย่างเงี้ยสิบห้าสิบหก พี่สามารถเอาโปรตีนน้ำเนี่ยคลุกนะครับคลุก หนึ่งขวดต่อยี่สิบกระสอบได้เลยนะครับ อ่าเราให้ปลากินนะครับมันจะเพิ่มโปรตีนขึ้นมา ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากพี่โปรตีนอยู่ที่สิบห้านะครับมันก็จะขึ้นมาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับ อ่าไม่เชื่อก็ลองดูแต่ไม่เชื่อไม่ลองก็ไม่เป็นไรนะครับ ตามนั้นนะครับพี่ พ่อค้าคนกลางซื้อปลามีไหมครับมีไหมครับไม่มีครับผมไม่รู้ครับ อ่า ผมขายแม่ค้าตรงครับผมส่งเองนะครับ โอเคตามนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ